สูตรอาชีวศึกษานะคะ นักเรียนในหลักสูตรอาชีวศึกษามีจำนวนลดลงอย่างต่อเนื่องมาหลายปีค่ะ โดยเฉพาะในแผนกวิชาเทคนิคสถาปัตยกรรม สวนทางกับตลาดแรงงานไทยที่ต้องการบุคลากรด้านนี้เป็นจำนวนมาก การปฏิรูปอาชีวศึกษาจึงเป็นอีกหนึ่งความหวังที่จะเรียกคืนความเชื่อมั่นของอาชีวะไทยให้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง ติดตามจากรายงานพิเศษ มิติใหม่อาชีวะไทย วันนี้เสนอเป็นตอนที่สองค่ะ
แผนกวิชาเทคนิคสถาปัตยกรรมที่วิทยาลัยเทคนิคดุสิตเป็นแผนกที่มีคนเข้ามาเรียนน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับแผนกอื่นๆ อีกทั้งจำนวนนักเรียนในแผนกวิชานี้ก็ลดลงอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลา สิบ ปีแล้ว กฎชวันหนึ่งในนักเรียนที่เพิ่งเข้าศึกษาในแผนกวิชาเทคนิคสถาปัตยกรรม อยากให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองช่วยแก้ปัญหานี้ โดยเฉพาะการแนะนำให้นักเรียนชั้นม.ต้น ที่กำลังเลือกศึกษาต่อรู้จักอาชีวะให้มากขึ้น
หนูก็รู้สึกมันก็ยากนะคะแต่มันก็หนูว่ามันว่าถ้าเรียนไปมันก็มีอนาคตอะค่ะ แล้วหนูก็อยากให้มาเรียนกันเยอะๆแล้วตอนนี้มันก็เรียนน้อยขึ้นนะคะ อยากให้แนะนำอะค่ะแนะนำให้มาเรียนพวก สายอาชีพอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าเรียนสายอาชีพมัน หนูว่ามันก็เรียนไปทำงานไปด้วยก็ได้ มันก็ดีกว่า
ปราดวศินนักเรียนปวสชั้นปีสองคนนี้ คือตัวอย่างหนึ่งของคนที่มีรายได้ตั้งแต่ตอนเรียน โดยใช้ความรู้และทักษะทางอาชีพทางสถาปัตยกรรมที่เขาเรียนมาอย่างครบถ้วน ซึ่งปรากฏการณ์นักเรียนอาชีวะลดลงก็ทำให้เขารู้สึกเสียดายโอกาสของการเรียนรู้ และได้ทดลองทำงานจริงจากการศึกษาระบบอาชีวะ
ด้วยสังคมแล้ว เขานิยมให้ไปเรียนทางสายสามัญซะมากกว่า แล้วเรื่องอ่าเป็นมันของเราเนี่ยมันเป็นวิชาชีพ ที่ว่า เข้ามาเรียน ออกไปทำงาน แล้วก็จะได้ประกอบอาชีพได้เลย โดยที่ไม่ต้องอรอว่าเราต้องจบปริญญาตรีก่อน คุณอย่ามองแค่ภายนอกของเด็กอาชีวะทั้งหมด คุณลองมองไปในลึกๆว่าเขาทำอะไรให้สังคมได้บ้าง ไม่ว่าทั้งด้านเรื่องงาน เอ่อเรื่องสังคม เขาช่วยเหลือสังคมได้ครับ แต่เขาให้ประสิทธิภาพกับงานของคุณได้อย่างมาก
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดุสิตมองว่าปัญหาที่ทำให้นักเรียนอาชีวะมีจำนวนลดลงมากถึงขนาดนี้ เป็นเพราะปัญหาค่านิยมของผู้ปกครอง และภาพลักษณ์ของนักเรียนอาชีวะบางกลุ่มที่แสดงออกมาอย่างก้าวร้าว
ค่านิยมสังคมไทยเนี่ยยังมองว่า ต้องสำเร็จปริญญาตรีเท่านั้น ทำให้ผู้ปกครองก็ดีหรือเด็กก็ดีเนี่ย มุ่งเป้าว่าจะต้องเรียนให้จบปริญญาตรี ผมก็ยอมรับยอมรับความเป็นจริงก็คือภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ที่เขามองอาชีวะในสังคมปัจจุบันนี้เขามองว่าอาชีวะเป็นเด็กรุนแรง เป็นเด็กก้าวร้าว เป็นเด็กที่มีปัญหา ผู้ปกครองก็รักห่วงลูกอ่ะ ก็เลยไม่อยากให้ลูกมาเรียน ก็กลัวลูกจะบาดเจ็บ ถามว่าตอนนี้เราต้องแก้แก้ยังไง เราแก้แล้วเราพยายามแก้ พยายามเข้าใจ เข้าถึงและพัฒนา
การพัฒนาประเทศยังจำเป็นต้องใช้ช่างฝีมือเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในด้านอุตสาหกรรมการก่อสร้าง แต่วิทยาลัยเทคนิคดุสิต หนึ่งในแหล่งบ่มเพาะบุคลากรด้านนี้กลับไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ด้วยหลายเหตุผล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดุสิต หวังว่าการปฏิรูปอาชีวศึกษาที่กำลังจะเกิดขึ้น หากทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างจริงจังและจริงใจ อาชีวะไทยย่อมเดินหน้าต่อแน่นอน ปวริศ วรรณพฤกษ์ ห้องข่าว เอ็น บี ที